โลกมนุษย์ เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี เมื่อเรามีโอกาสได้กายมนุษย์นี้มาแล้ว เราก็ต้องใช้ให้คุ้มค่า ใช้เกิดประโยชน์มากที่สุด ให้สมกับความยาก ที่ได้อัตภาพร่างกายนี้มาครอบครอง ด้วยการทำความดีให้ถึงพร้อม และละเว้นจากความชั่วทั้งหลาย เหมือนกองคาราวานของพ่อค้า มีทรัพย์มาก ที่ละเว้นหนทางเปลี่ยวอันน่าสะพรึงกลัว เพราะภัยบนหนทางชีวิตในสังสารวัฏนี้เนี่ย มีอันตรายทุกย่างก้าว ทำผิดทำพลาดนิดหน่อย ก็มีสิทธิ์ไปอบายได้ ถ้าจะให้ปลอดภัย ก็ต้องงดเว้นจากบาปอกุศลทั้งมวล มาประพฤติกุศลกรรมบท10ประการ หรือพูดโดยย่อคือ หมั่นให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา โดยเฉพาะการเจริญภาวนา ถือเป็นหัวใจทีเดียว ให้ขยันฝึกฝน อบรมใจของเรา ให้หยุดให้นิ่งไปทุกๆวัน แล้วเราก็จะสมปรารถนาในชีวิตกันนะจ๊ะ มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่ง กล่าวเอาไว้ว่า คนพาล เมื่อทำความชั่ว ย่อมเหิมเกริม ที่ได้เห็นความเจริญอยู่ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดบาปให้ผล คนพาลจึงเห็นว่าเป็นบาป เพราะได้ประสบทุกข์อันใหญ่หลวง บุคคลใดเมื่อสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยทีละน้อย บาปย่อมเพิ่มพูน และย่อมกระทำบุคคลนั้น ให้เป็นคนพาลได้ ส่วนบัณฑิตพึงละจากบาป และมุ่งกระทำที่สุดแห่งทุกข์ คนเราเน่ะ ถ้ายังไม่ได้ไปทำความชั่วอะไร ก็ยังไม่เรียกว่าเป็นคนดีที่สมบูรณ์ เพียงแต่อยู่เฉยๆไม่ได้ทำความชั่วเพิ่มขึ้น และก็ไม่ได้ทำความดีที่เป็นประโยชน์อะไร ให้กับตัวเองและผู้อื่น ต่อเมื่อได้ลงมือกระทำความดีแล้วเท่านั้น จึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนดี เพราะได้ละเว้นจากการทำชั่ว แล้วตั้งใจทำความดีให้ถึงพร้อม แต่ถ้าจะให้ดีพร้อม ดียิ่งขึ้น ก็ต้องทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส การเป็นคนดีที่สมบูรณ์จึงจะเกิดขึ้น คือต้องทำให้ครบหลักวิชา ทั้งละชั่ว ทำดี และก็ทำใจให้ใสๆ ถ้าหากในชีวิตประจำวันของเรา เราเอาหลักนี้มาใช้ในการดำเนินชีวิต ในทุกเรื่องทุกขั้นตอน คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ใคร่ครวญพิจารณาก่อน เพื่อไม่ให้ผิดจาก หลักการนี้ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง จะไม่ไปทำผิดพลาด แต่แม้เราจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม ถ้าเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดี แม้เพียงเล็กน้อย อาจทำไปเพราะความประมาทชะล่าใจ คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคงไม่เป็นไรมั้ง ถ้าหากว่าทำสิ่งนั้นบ่อยๆ จนคุ้นเคยชินเป็นอาจินกรรม ก็จะทำให้ใจหมอง เป็นมลทินของใจ ซึ่งมีผลต่อคติที่ไปในเบื้องหน้านะจ๊ะ เหมือนผ้าขาวที่มีจุดด่างพร้อยเล็กๆกระจายไปทั่ว ตรงนี้ดูผิวเผินเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่อย่าลืมว่า น้ำทีละหยด ที่ตกลงมาในตุ่ม ยังสามารถ เติมตุ่มให้เต็มได้ บาปกรรมแม้เพียงเล็กน้อยก็เหมือนกัน มันพอกพูนได้ และสามารถพลิกชีวิต จากคนที่ดีๆอยู่ ให้กลายเป็นคนไม่ดีได้ บางทีจากที่เคยเป็นบัณฑิต ก็กลายเป็นพาลไปเลย บาปมันมีฤทธิ์มากนะจ๊ะ สามารถพลิกดี ให้กลับกลายเป็นชั่วได้ ฉะนั้นต้องคอยระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้น และความชั่วแม้เพียงเล็กน้อยก็อย่าได้ไปทำอีกเด็ดขาด พระบรมศาสดา ทรงปรารภเรื่องนี้ ในครั้งที่ทรงตรัส เตือนพระภิกษุ6รูป ที่เรียกว่าพระจับพคี อันได้แก่พระเมติยะ ภุมมชกะ อัสสชิ ปุณพสุกะ ปันดุกะ และโลหิตกะ ที่มักจะทำผิดพระวินัยอยู่เรื่อยๆแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ควรทำท่านก็ทำ เพราะดูเบา และไม่สำรวมในความเป็นบรรพชิต พระภิกษุสงฆ์ เพื่อนสหธรรมิก ก็ตักเตือนท่าน แต่ท่านก็ดื้อ เอาแต่ใจตัว แล้วก็ไปสร้างปัญหาใหม่มาเรื่อยๆเป็นพฤติกรรมที่ชักนำไปสู่ความเสื่อม ที่ล่อแหลมต่ออบายภูมิ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงเมตตา จึงเรียกมากล่าวตักเตือนว่า พฤติกรรมที่นำมาซึ่งความเสื่อมของพวกเธอนี้เนี่ย เหมือนกับพฤติกรรมของนกกระไน จากนั้นได้ตรัสเล่าสตะปัตตชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตชาติ ให้พระฉัพพคี และพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายได้รับฟังกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในกรุงสาวัตถี มีกุดุมพีผู้มั่งคั่งท่านหนึ่ง ได้ให้ชาวชนบท ยืมทรัพย์ไป 1,000 กหาปณะ เพื่อไปประกอบธุรกิจการค้า แต่ในกาลต่อมา กุดุมพีท่านนี้ ได้เสียชีวิตลง ภรรยาก็ดูแลกิจการแทน และก็เป็นเจ้าหนี้ คอยติดตามทวงหนี้ที่เขายืมไป ในรายของลูกหนี้ชาวชนบทนี้น่ะ เธอก็ให้ลูกชายซึ่งกำลังอยู่ในวัยหนุ่ม ไปตามทวงหนี้ เพราะเธอไม่ค่อยสบาย และลูกหนี้ชนบทก็อยู่ห่างไกลมาก ต้องใช้เวลาในการเดินทางหลายวัน จึงจะไปถึง ในระหว่างที่ลูกชายของเธอ กำลังเดินทางไปนั้น อาการป่วยไข้ของเธอก็หนักมาก และในที่สุดก็ได้เสียชีวิตลง แต่ก่อนตายเธอยังห่วงทรัพย์ ที่หมายว่าจะได้จากการทวงหนี้ และก็ห่วงลูกชายด้วย จึงทำให้ตอนใกล้สิ้นใจ ใจของเธอหมอง และไปเกิดเป็นสุนัขจิ้งจอก ลูกชายเมื่อตามไปทวงทรัพย์ได้แล้ว ขากลับ จะต้องเดินทางลัดป่าใหญ่ ซึ่งตนไม่เคยทราบมาก่อนว่า ในดงนี้เนี่ย เป็นที่อยู่ของโจร500 ในขณะที่กำลังจะเข้าสู่หนทางเปลี่ยว สุนัขจิ้งจอก ที่เป็นอดีตมารดาของตัวก็มาดักรออยู่ มายืนขวางทางเอาไว้ แล้วก็เอาเท้าตะกุยดิน เห่าเหมือนกับจะบอกสัญญาณ ให้ทราบถึงอันตรายข้างหน้า แต่มานพหนุ่มก็ไม่เข้าใจ และก็ไม่ได้เฉลียวใจ ซ้ำยังกลับคิดว่าสุนัขตัวนี้เนี่ย เป็นตัวอัปมงคล มาขวางทางเรา จึงเอาก้อนดินขว้างใส่เพื่อขับไล่ไป สุนัขก็เลยต้องหลบหนีไปแต่ก็ยังห่วงใย มานพหนุ่มก็เดินทางเข้าป่าไปเรื่อยๆได้เห็นนกกระไนตัวหนึ่ง บินตรงมา แล้วก็ร้องส่งเสียงดัง แต่มานพที่กลับเข้าใจว่า นกตัวนี้น่ะ ร้องเสียงไพเราะ เป็นมงคลแก่เรา จึงหยุดยืนยกมือไหว้ทีหนึ่ง แล้วก็เดินต่อไป แต่ที่จริงนกตัวนี้น่ะ เป็นสายให้กับพวกโจร แล้วก็บินไปบอกพวกโจรให้มาจับตัวมานพหนุ่ม พวกโจรก็รุมกันจับตัวมานพ แล้วก็พามาพบกับหัวหน้าโจร ซึ่งในชาตินั้น พระโพธิสัตว์ เสวยบาปกรรมเป็นหัวหน้าโจร ท่านก็ถามถึงเหตุการณ์ก่อนที่มานพจะถูกจับมา เราฟังเรื่องราวโดยตลอดทั้งหมด ท่านก็ทราบเรื่อง โดยเป็นญาณเฉียบแหลมลึกซึ้ง ยากที่จะหาใครเทียบได้ แล้วก็ได้กล่าวกับมานพว่า เจ้าน่ะช่างไม่รู้อะไรเลย นกกระไนตัวนี้เป็นสายให้โจร เป็นตัวอันตรายสำหรับเจ้า เพราะจะนำเจ้ามาสู่ความหายนะ แต่ยังไม่ยกมือไหว้มันอีก แต่สุนัขตัวที่เจ้าขับไล่ไปนั้นน่ะคืออดีตมารดาของเจ้านั่นเอง นางมาเตือนภัยที่จะเกิดขึ้นกับเจ้า เพราะความห่วงใย ตอนนี้นางได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วมาเกิดเป็นสุนัขตัวนั้น ฉะนั้นเจ้าจงนำทรัพย์ก้อนนี้นะกลับไป แล้วก็จัดการงานศพมารดาของเจ้าเสีย เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อ